โทรไปว่าพี่ครับวันนี้ผมจะไปทำกล่อง คือเครื่องคันเนี้ย มันสามารถไปเป็นกล่องวีโก้ได้เว้ยเพิ่งรู้เหมือนกันก็เลยอยากจะลอง หนีเมียมา
แล้ว
<laughs> เดี๋ยวบอกทำ2 ชั่วโมงเสร็จออกเลย
ตอนนี้พี่โบกำลังซักผ้าอยู่นะครับ พี่โบกำลังซักผ้าอยู่ สบายใจได้ มันยังไม่นึกถึงผัวมัน เอาละเอาละเสร็จทันมันรู้สึกตัวแน่นอน นี่จะเสร็จแล้ว ไปดูไดโน่กัน
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoi yimyai ครับ วันนี้เราแอบออกจากบ้านมาครับ <laughs> การแต่งตัวที่มิดชิดแบบนี้ การแต่งตัวที่ปิดบังใบหน้า แต่งตัวไม่เหมือนคนปกติแบบนี้ บอกเลยว่าวันนี้เราไปหาเมียน้อย
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย
เมียน้อยเมียน้อยมีที่ไหนกันบอกเลยว่าวันนี้เราพาพี่เสือ รถ ผีสิงคันนี้ของเราที่มีอยู่คันเดียวนี่แหละเอาไปทำซิ่งอีกแล้ว <laughs> ซิ่งแบบไหน ในครั้งก่อนต้องบอกก่อนว่าเกริ่นก่อนเกริ่นคันนี้มันเป็น Sport Rider ปี 2003 ใช่ป่ะ เป็นเครื่องรุ่นแรกเป็น D4D รุ่นแรกก็คือ common rail ตัวแรกมันก็จะโง่ๆหน่อยทำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้เปลี่ยนเทอร์โบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คือทำให้แรงกว่าเดิมไม่ได้เลยคือกล่องมันจะฟ้องมันจะเตือนตลอดเลยว่าไอ้นั่นเพี้ยนไอ้นี่เบอร์ไอ้นี่บ้าไอ้นี่บออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปใส่กล่องพ่วงมาในปีที่แล้วมันก็แรงอะแรงในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่พ้นการ engine เด้งก็คือคันเนี้ยเมื่อ boost เทอร์โบมันเด้งขึ้นมาเมื่อไหร่ใช่ป่ะ มันก็จะทำให้ engine เนี่ยมันฟ้องแล้วทีเนี้ยมันอันตรายเว้ย เวลาแบบเราไปกับครอบครัวลากเทรลเลอร์เรือไปอะไรแบบเนี้ย engine เด้งดึงขึ้นมาเงี้ยโอ้โหมึงเอ้ยก็ต้องอันตรายแบบเหี้ยๆเลยวันนี้ก็เลย แอบเมียมาทำใหม่ดีกว่าไม่อยากจะไปบอกมัน มันก็ยุกยิกยุกยิกมันไม่เข้าใจไงว่ารถมันก็รถอ่ะมึงไปทำอะไรนักหนาอะไรแบบนี้มึงก็ขับให้มันดีๆสิ
ว่าการขอสักทีจะดีไหม แม้มันใส่จริงเนี่ยเมียผมเนี่ย
วันนี้ก็เลยแต่งตัวออกจากบ้านมาแต่เช้าโดยประมาณสัก 10 โมง 11 โมงแล้วกันเราได้นัดกับพลังแบงค์ไว้โทรไปว่าพี่ครับวันนี้ผมจะไปทำกล่อง คือเครื่องคันนี้ มันสามารถไปเป็นกล่องวีโก้ได้เว้ยเพิ่งรู้เหมือนกันก็เลยอยากจะลองว่า มันเป็นแล้วเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมไหมมันจะฉลาดมันจะแรงไหมแล้วเขาขึ้น dyno ด้วยดูดิว่าวัดแรงม้าเดิมๆของไอ้งั่งเนี่ยมันได้เท่าไหร่จากการใส่กล่องพ่วงมาและ remap เปลี่ยนกล่องเป็นวีโก้ไปเลยเนี่ยมันแรงม้าเป็นเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังทำคลิปให้ดูเลยแล้วก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่ยังใช้เสือผีสิงเนี่ย เคยเห็นไฮลักซ์ผีสิงป่ะนี่แหละแม่งเลย
นี่คือการเก็บผลไม้ที่คุณไม่ต้องปีนต้นไม้เลยแม้แต่นิดเดียว
เดินทางสู่พลังแบงค์สาขาใหม่ของเขากันนะครับรีบไปรีบกลับเดี๋ยวเมียรู้
เราต้องเดินไปในนู้นใช่ไหมไป ฮึบ สวัสดีครับเช้าโทรมาจะเอามาใส่กล่องวีโก้ ใช่ใช่ หนีเมียมา <laughs> เดี๋ยวบอกทำ2 ชั่วโมงเสร็จออกเลย <laughs> ผมต้องทำยังไงบ้างพี่
เดี๋ยว รับรถแป๊บนึงครับ
อ๋อได้ครับเอาละตอนนี้เรามีคนรู้จักเราแล้ว <laughs> นี่ก็คืออู่พี่แบงค์พลังแบงค์โอ้โหไม่เคยมาอู่ใหม่เลยครับนี่ ยิ่งใหญ่อลังการ และแล้วตอนนี้เขาก็กำลังถอดกล่องพ่วงทิ้ง <laughs> ติดมาตั้งแพงถอดทิ้งทำไมเนี่ยนี่ดูดิ นี่มาดูพี่ๆก็ถอดทิ้งใครจะเอาเนี่ยขายได้เท่าไหร่มาคุยกันเนี่ยราคาเนี่ยเร็วใครสนใจก็ทักมานะขายให้ถูกๆเลยเอาไปจูนใหม่เพิ่มนิดนึง ตอนนี้รถเรามันก็ จะแรงละใกล้แรงละ นี่ไต่บางมดนะจ๊ะ เทอร์โบก็เอามาจาก พี่นาบอยุธยานะจ๊ะ เดี๋ยวรอสรุป ให้เดี๋ยวขึ้น dyno test ด้วยโอ้โหเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าคันนี้มีกี่ม้าแรงม้าหรือแรงโมไปดูนี่ พาไปดูกล่องนี่ขอถ่ายหน่อยพี่ นี่ครับ <laughs> โอ้นี่พี่เขาทำชุดคลิปไว้อย่างนี้เลยนะทุกคนนะดูดิ คือแม่งเสียบติดเลยน่ะนี่แล้วเขาก็คือจะแปลงสายแพรสายพินทุกอย่างหมดแล้วจะเป็นโน้ตฮาวเฉพาะร้านนะ เราก็ไม่รู้หรอกสายบ้าบออะไรเนี่ยเพราะว่ามันมีแค่2สีเอง <laughs> เอาละ อย่าไปกวนพี่เลยเดี๋ยวไม่เสร็จลุย และตอนนี้เราก็เจอเจ้าของอู่แล้วครับจ้าเอ๋สวัสดีครับพี่แบงค์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เอามาทำเป็นกล่องวีโก้พี่
ครับ
ได้ข่าวว่าแบบมันสุดของไอดีตัวนี้ละน่าจะดีสุดในยุคนี้ละโอ้เดี๋ยววันนี้
ครับ ใช่ใช่น่าจะดีวิ่งดีตอบสนองดี
วิ่งดีใช่ไหมพี่
กล่องเดิมมันอาจจะมีปัญหาด้วยเพราะอายุมันเยอะด้วย
คิดว่า เนาะพี่เนาะเดี๋ยววันนี้ต้องฝากพี่แบงค์ remap ให้สักหน่อยครับพี่ขอบคุณมากครับพี่แบงค์
ได้ครับ ได้ครับครับสวัสดีครับ
ฝากพี่แบงค์ด้วยครับพี่แบงค์ก็เป็น FC เราเราก็เป็น FC พี่แบงค์ จัดไปครับนี่ ถูกใจว่ะ <laughs> ถูกใจอ่ะ นี่เราจะให้ดูนะครับอันนี้ นี่ไง ที่เราเคยใส่มาก็ดีแหละดีแหละดีแหละไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่ารถเรามันไม่ดีเองสามารถ จูนผ่านมือถือได้ด้วยแต่นี่เห็นไหม อย่างเท่ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวใครสนใจก็ลองทักมาดูแบ่งกันใช้ได้พี่ก็ทำกันเร็วมากกันลุมกันแป๊บเดียวเองเหมาะกับการหนีเมียมาทำมันอย่างมากทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วมาทายกันดีกว่าแรงม้าตอนนี้เท่าไหร่พี่ยิมคิดว่าน่าจะสัก120ตัวหลังทำสัก400ตัวได้ไหมพี่ อันนี้เดิมๆใส่กล่องพ่วง ECU มามีเทอร์โบมีหัวฉีดมานิดหน่อยดูว่าได้แรงม้าเท่าไหร่ดูดิว่าเปลี่ยนกล่องแล้วก็ remap อย่างเดียวแล้วนะเพียวๆเลยแรงม้าเท่าไหร่ ตอนนี้ข้อดีของการติดกล้อง ที่บ้านใหม่เราก็จะแอบดูเมียได้ <laughs> ตอนนี้พี่โบกำลังซักผ้าอยู่นะครับ พี่โบกำลังซักผ้าอยู่ สบายใจได้มันยังไม่นึกถึงผัวมันเอาละเอาละเสร็จทันมันรู้สึกตัวแน่นอนนี่จะเสร็จแล้ว ไปดูไดโน่กัน แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นไดโน่เรียบร้อย <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตของพี่เสือเลยนะที่มันขึ้นไดโน่เดี๋ยวมาดูกันว่ารถซิ่งเนี่ยมันได้กี่แรงม้ากันต้องขออนุญาตแอบเข้ามาถ่ายนิดนึง insert แอ๊กๆหน่อยดีกว่า
Está soltera, gata fiera, pantera, cuando se revela. Si le gusta, no se despega. Lo que dice papi coopera. Está soltera, gata fiera, pantera, cuando se revela. Si le gusta, no se despega. Lo que dice papi coopera. No tiro piedra donde cristal.
ตอนนี้เราก็ได้แรงโม้ที่แท้จริงออกมาแล้วมี119 161แล้วก็166
ก็ปิดกองอยู่ที่ 119.3 นะครับ เปิดโหมด 161.3 ก็โหมด 2 ก็
ขยับมา
166.4
โอ้มาหยับมาอีกหน่อยเดียว
ประมาณนี้
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่า remap กับกล่องวีโก้ยังเป็นยังไงโอ้โหนี่คันอื่นอาจจะจูนได้มากกว่านี้นะถ้าเครื่องมันสมบูรณ์นะมันสามารถ จูนแบบเบิ้ลตัดได้เลยอันนี้เขาจูนมาแบบว่าไม่ให้กล่องมัน engine เด้งอะแต่ว่ามันก็ยังเด้งอยู่อะคือไม่ไหวก็แม่งแล้วไงเดี๋ยวให้พี่ๆเขาจัดการเลยลุยครับ นี่ครับไม่อยากจะคุยตอนนี้คือจูนแบบไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะมาแล้วตอนนี้เริ่มมาทรงเริ่มดีแล้วทุกคนหลังจากกินข้าวมาแอบดูพี่ๆเขาจูนกันนี่ประมาณนี้นี่ บอกไม่พอใจพี่ๆเขาไม่พอใจเดี๋ยวเขาจะต้องไปเคลียร์เพิ่มบูทโอ้โหเพิ่มยับเยินครับกระจุยครับตอนนี้โอ้ยนี่ดูหน้าเป็นไงอิ่มเปรมเปรมปีออกแนวแบบมีความสุขเหมือนได้ลูกคนใหม่เหมือนคุณปู่กลับมาหนุ่มอีกครั้งอะไรแบบนี้ <laughs> อันนี้ของเดิม
ครับของเดิม ก็ประมาณนี้เลย
166
ใช่ครับ
ที่ 2,800 รอบ
ใช่ครับ อันนี้สูงสุดในตัวแรงม้าสูงสุดแล้วก็ ในย่านที่มีแรงม้าสูงสุดก็อยู่ที่ 2,850 ครับ แรง torque ในบิดก็
320 นิว
320.6 ใช่ครับ
นะ
2,650 รอบ แต่ตอนนี้เรากำลังไล่อยู่
เขี่ยเพิ่ม
ครับเมื่อกี้ของพี่ 2,800 ของเราจะอยู่ที่ 2ครับ 26มาแล้วใช่ครับ
โอ้ 2,600 ก็มา 169 แล้วนี่
แรง torque แรงบิดก็ 255จุด
torque ก็เยอะขึ้น
200 2,500ครับ 2,550
ม้าก็เยอะขึ้นในรอบเครื่องที่น้อยลงนี่
ใช่ครับ ใช่
มันเฟี้ยวตรงนี้แต่ว่ามันไปได้อีก
ครับผม ครับแล้วเดี๋ยวขอไล่อีกสักหน่อย
พี่ เขาไม่พอใจ
ได้ดีได้ดี
ให้โบหลุดกันไปข้างเลยพี่บอกนี่ ช่างก็เริ่มยิ้มได้นะครับเราก็ถูกใจของเรา ไป รอพี่เขาจูนมาเพิ่มให้อีกหน่อยครับแล้วก็เก็บละเอียดครับ
เฮ้ย <laughs> ตอนนี้ พี่แบงค์เขาบอกให้เอารถออกมาลอง <laughs> กลับบ้านเลยหรือเปล่าตังค์ไม่ได้จ่ายด้วย <laughs> อุ้ย บ้าบอ อุ้ย พูดเป็นเล่น รถอะไรเนี่ย ทำไมมันแรงขนาดนี้อะ คันเร่งแบบเหยียบแค่ 2% เองมั้งดูบูทนะ อุ้ย ชิบหาย แม่งโคตรหิ้วเลยอะ คนละเรื่องเลยอะโอ้โห เราจะพังไหมเนี่ย <laughs> แรงเกินไป ละน่าจะพอน่าจะพอ เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้งานลากเทรลเลอร์ดูแล้วกันว่าจะคล่องเบาปิวอะไรประมาณไหนจริงๆแล้วพี่ยิ้มไม่ใช่คนขับรถบ้าบอต้องเหยียบคันเร่งรุนแรงอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่ามีลูกมีเต้าแล้วก็คนนั่งเขาจะเมา โอเค
ยังไงยังไง กำลังคิดกันอยู่ใช่ไหมว่าเดี๋ยวพี่ยิ้มมันก็จะต้องโดนกระทืบตอนท้ายคลิปเดี๋ยวพี่ยิ้มมันก็จะต้องแบบเมียจับได้เดี๋ยวพี่ยิ้มมันก็จะต้องแบบเฉลยเมีย โทษทีน้อง EP นี้ไม่มีว่ะไม่มีจริง ไม่มีพลาดของแบบเนี้ย
มือฉันนี้แล้วรับรองไม่มีกระชอก
รีบไปรีบกลับแล้วโธ่ไม่งั้นจะได้ชื่อว่าบังยิ้มไม่ เป็นไงนะครับกับสเต็ปการทำรถพี่เสือ จากเจ้าคุณปู่ให้เป็นแบบเสือซิ่งอะไรประมาณนี้ EP นี้อยากให้เป็นแนวทางนะแบบการทำรถได้ให้มันประหยัดน้ำมันขึ้น วิ่งดีขึ้นเสถียรขึ้น ก็ถ้าใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ใช้รถ Toyota Hilux พวก Tiger Sport Rider เป็นเครื่อง D4D ตัวแรกอะไรเงี้ยครับ ก็เอาแนวทางเนี้ยไปลองทำตามกันดูได้ บอกเลยว่าวิ่งดีมากแรงมาก ส่วนถ้าใคร อยากสนใจอยากจะเอากล่องที่พี่ยิ้มถอดออกไปติดตั้งก็ติดต่อมา เดี๋ยวพี่ยิ้มขายให้แบบถูกๆเลย แต่ EP นี้ไม่มีจริงๆ ไม่มีโดนกระทืบจริงๆ เชื่อสิจ่ายตังค์เรียบร้อยกลับบ้านทำตัวเนียน ถ้าเมียไม่ดูคลิปนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้ากับ yimnoiyimyai ครับสำหรับ EP นี้ไม่มีก็บอกว่าไม่มีไงว่าจะโดนกระทืบ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่ EP หน้านะ จุ๊บจุ๊บ ใครอยากได้กล่องก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวพี่ยิ้มเอาราคา FC ไปเลย